ดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนมันกลับเข้ามาสู่ช่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องมื้อนี้บ่าวโมได้มาบ้านโพนสิมนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มานำลุงเพิ่นมานวดแข้งนวดขาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องบังเอิญมาเจอน้องคนหนึ่งพี่น้องเออเพิ่นเป็นเปียเป็นอัมพาตนั่นแหละพี่น้องเพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นก็เลยบ่าวโมสิมาเบิ่งเห็นก็เลยสิมาแวะถ่ายคลิปเพิ่นหน่อยหนึ่ง โพได้ดอกกำลัง
ขนมไว้ให้กิน กับเงินไว้ซื้ออีกสี่สิบบาท อ่าไว้ซื้อเงินไปสี่สิบบาทเด้อ ฮ้อนได้เนาะ ฮ้อนเนี่ย หมู่ผู้สาวกับผู้สาวก็มาให้หมู่ผู้สาวเข้าผู้สาวมามามาเยี่ยม
เออ
เยี่ยมไม่แต่
เออ
มาจากน้ำมุงเมืองไซภูทองนี่แหละ
ทาง
เกลือ
แม่ใหญ่เป็นแม่บ่
ร้านอันนี้ร้าน
เออ
สาว
อายุจักปีเลยแม่
หกปีเจ็ดปี
สิบหกสิบเจ็ดปี
มาตัวพี่น้องสิบหกสิบเจ็ดปีละ
แม่ป้าเกี่ยวข้าวจ้า
โอ้แม่ไปเกี่ยวกับรับจ้าง
เกี่ยวข้าวจ้าหาเงินข้าวมาเห็นเนี่ยเอา
อืม
สิบเจ็ดปีเลยพี่น้อง
เจ็ดปีแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดปี
อ้ายมันน้องมันเป็นไงเป็นบ่าวยังวะ
เพิ่นเป็นจะเกิดมาบ่หรือว่า
เกิดมาเดือนออกกรรมไปห้องหมอมันเป็นเด็กเกิดมามันเป็นเลย
เป็น
โอ้
เป็นเลย
ร้อยแม่มีเงินห้าพันเด้อลูกให้เจ้าให้ช่วง
เอาเป็นไร
เออให้หันให้แห้งโอ้ย
ขอบใจดีไม่แห้งเด้อถือเลขสามตัวเด้อเตือเด้อบอกคนนี้เด้อ คนมาตัวใดมันซื้อเอาดิ
ฮะ
ว่าบ่เป็น
อืม
จักเบิดว่าบ่เป็น
แต่เฮิงแล้วบ่แม่เนี่ยนี่นะ
หูเบิด
บ่าวโมก็สิให้เพิ่นพี่น้องมีซื้อขนมหั้นแหละมีร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
เจอมันสิบเจ็ดปีแล้วแต่เมื่อเดือนหนึ่งบุญออกกำมาเป็นมันสิเด้อแต่ยังหน่อยสองเดือนสามเดือนมันก็ดีได้คือธรรมดาเนี่ย
ให้น้องเพิ่น
อ
แต่ว่าบ่หาแห้งคือมันใหญ่ขึ้นมาอยู่ของสิบปีบ้านเลยก็
ืม
สิให้
ตั้งเขา
ร้อยบาทพอให้เพิ่น แม่ใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อหยังให้เพิ่น
เป็นมัน
ไปไปไปหาหมอแต่เกิดมาผม
อืมไปเกิดมา
แม่ใหญ่
มันใหญ่มากไปเขาก็จะมา
เอา ให้เพิ่น
ถ้าจะอยู่ดีไม่แห้งเด้อทำด้วย
สาธุ
ทำด้วยดีไม่แห้ง
มาช่วยน้องพี่น้องเอ้ย
แล้วก็น้องมาเนี่ย นี่คุ้มแล้วนี่มุ้ยนะคือนมสวมกินกินนะ เขาจะมากันนี่เดี๋ยวจะปอนนั่นเขาว่าจะกวบมุ่งบ่กวบกวบมุ่งแขกบ่เห็นบ่ได้เงิน
เออ แม่น
บ่กวบเลย
ก็ให้ก็ให้เพิ่นได้ซื้อกิน
เป็นแม่ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ปลาก็เป็นนะเฮาอยู่เป็นเช้าเลย
ครอบครัวเพิ่นก็บ่มีปานใดดอกพี่น้อง
เอาถามมันอยู่ทุก มันบักอยากมากินมันกะหัวมันบ่อยากให้อยู่ทุกเนี่ย
เออ เห็นแล้วน่าอีดูสงสารอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้อง
เจ็ดปี แต่ก็ยังหน่อยท้องกันเธอจะมากก็ต้องซื้อต้องแค่เอาเครื่องมาฝากมัน
โดย
เป็นนุ่มเป็นส่งเป็นเสือมาฝากมันเลย
โดย
มาให้ ใจตูนก็จะมาให้เป็นโดน หลายเถื่อก็จะมาให้เป็นเงิน
โดย อืม
ฉันจะหาแสนนี่ก็
ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดอยากช่วยนะ
หนึ่งพันสองพัน ถ้าถามใหญ่ก็จะบ่
ทำบุญนะหยังก็
บ่
เรื่อยพี่น้อง พอกัน กันเฮาซอยนี่แหละพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
ไปซอยเพิ่น
พอป้าเจ็ดเดือนหนึ่งคน
เลย
แล้วพอไม่
น่าพี่น้องเอ้ย
อืม
พวนฟ้าเสียหน่อย
พ่อเพิ่นนะ
ป้าเสียแม่
พ่อป้าแต่น้อยบ่
พ่อป้า
แต่เป็นเปียสองเดือน
อ๋อพี่น้องพ่อเพิ่นก็ป้ากับแม่แต่น้อยๆพุ่นน่ะ
พ่อกับป้ากับแม่เลย
ไปอยู่น้ำยาส่งเลย
พี่น้องแต่สองเดือน
เห็นลูกเป็นที่ไหนให้ที่หลายคนเป็นพิการแม่งเพียงนี่นะ
มันมา
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
สมบูรณ์เป็น
เกิดมาเป็นนี่เนี่ย
เกิดมาก็บ่สมบูรณ์แบบคือบ้านคือเมืองเพิ่นพี่น้อง
เงินเดือนพอมันหายกินแต่ละเดือน เดือนแปดพันมาเนี่ยเป็นเอาปีปีปีหนึ่งแสนหา
โอ้เพิ่น
โดย
โดย
ถ้าเรื่องบุญเรียก ประกาศไทยก่อนบอกกัน คนเตี้ยมันเลี้ยงกินมันบ่มีนั่นคุณ
โดย
เดือนหนึ่งสองแสนหาสองแสนหาปีหนึ่งนะ
โดย
เออ
เป็นสาวพออยู่
อืมเออว่าแล้วสาวน่ะเป็นมาเพลงเห็นเลย
นะ ขอเรื่องผู้สาวเพิ่นมาผู้สาวพี่น้องเอ้ย
สาวพี่น้อง
เพลงเพลงมันม่วน
เออมามามายืนขาพี่ผู้
เออ
อืม
สาวเลยให้เพิ่นเห็นแน่นี่
เออผู้สาวมาให้เพิ่นเห็นแหน่
เพลงมันม่วนสาวเขามาสาวงามมากยังมาแล้วสาว
เออ
เออ
เห็นบ่ผู้สาวน่ะ นั่งอยู่ด้านหน้าน่ะ
ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา
มาปีดมาพี่อันนี้มันก็แง้งขึ้นฟ้าพุ่นมันเห็นได้ที่เจ้า
เออ
ปีดมาพี่
เออเลยเลย
แง้งเป็นมันคือเรื่องผู้ชาย
เลย
อันนอพี่เห็นมันเต็มที่แล้ว
อืม
นี่ยังกินข้าวกินน้ำจะซาวนไห้จะไห้จัง
อืม
เนี่ยหลายคนน้ำถูกทางเลย
เข้าไปว่าต้มบ่เข้าหรือว่ายำ
จ้า โอ้เขาน้ำซุปน้องเดียว
เออเขานี่ติ๊บเลย
ยำท้องกิน
เออเพิ่น
เลย
อับตัวบุกแกงมากินแต่ขาบเดียว
อืม
หายแน่แม่ หายแน่ เอาเล็กก็ทอดมันโดนทั้งยิง
โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยน่าอยู่สงสารเพิ่น
เบิ่งผู้สาวพี่น้อง
เกิดมาชาติใดก็บ่คือหมู่จัก
มาเล่นสาวพอยุ่ม
เอาเล็กก็ทอดแล้วให้มัน
แล้ว
บาดคำเห็นเพิ่นไปซัง
เด้อ
อ่าพี่น้อง
เห็นผู้สาวนี่ยิ้มใส่ <laughs> เพิ่นยังมักผู้สาวเด้พี่น้องเอ้ย
ยิ้มโป้ๆ อ่า
น้องหน้ามานำพี่น้องมื้อนี้ มาบ้านโพนสิมนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
ในหมู่บ้านนี่ใหญ่จักหลังคาเรือนประมาณ
อุ้ย ต่อเดี๋ยวมันเนาะหมอท่านตายวะ
พันแล้ว
ท่าน
ว้าโตพี่น้องเอ้ย
แต่ไม่ตัวเด็กได้นะท่านตาย
เลย
พันกว่าหลังคาเรือนแต่มี
แต่ว่าขึ้นตัวเลขก็หลายเลยเนาะประมาณพัน ใหญ่วัดนี้จังหวัดกันเลย
วันเดียว
วัดเดียวบ้านเขาเจ้าพี่น้อง ติดๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
ยามไปใส่บาตรเดือนเก้าเดือนสิบก็ยังพอกันอยู่ เดี๋ยวว่าค่อยไปไปใส่เนาะ
บ้านโพนสิมนครไกรสอน ครั้งแรกที่บ่าวโมมาบ่าวโมก็มานำลุงแหละพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นมาบีบเส้นบีบเอ็นเป็นร้อยเป็นเปีย
แห้งนั่นแน่
ดีใจบ่พาผู้สาวมาเยี่ยมนี่ <laughs> ได้แต่หัวพี่น้อย
ใจหัว
ได้แต่หัวเพิ่นเว้าบ่ได้บ่
หัวบ่ได้ครับเฮารู้จักความเฮาเบิดว่ามัน
บ่บอกว่า เอาแหละมึงจักกูแน่มึง
รู้จักความเบิดพี่น้องเอ้ยหากว่าเพิ่นเว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้
ครึ่งนั่นนี่แหละแค่อีด้านงับไป
เออ
อืม
ขมือนั้นกินด้านงับก็แค่แน่นอนแน่นอน
บัดบัดยามอาบน้ำเลยจ้ะ
แล้วก็โจมไปอาบห้องน้ำ
เออ
เมื่อ
นอนอาบ อาบให้มันมือเทือตอนเพลนนี่แหละไป
เป็นบรรยากาศเป็น
โดย
อาบน้ำ
เฮือนพี่น้องเรียบร้อย
เอ๊ะเอ๊ะ
มาญาติแท้หา
เจ้าหน้าที่นะ
โอ้
เดี๋ยวหก
บ่งาขี้โมก
อาจสิเป็นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่น เห็นแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่มีล้างมือนะ
เป็นแม่ใหญ่ทวดเพิ่นอันนี้
อืม
ฮะ ไปไปนั่งสองกองคนละกองไปเดี๋ยวจะไปหาเงินนั่นน่ะ มันกองหนึ่งมา
เพิ่นเพิ่นยังนวดอยู่ในบ่พี่น้องเอ้ยยังบ่แล้ว
สองกองสี่กองเออ เอาอีกสองอัน
นะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาซ้อนคนอัน มันบอกกูกันมากอย่างกินนี่แหละ เบิ่งหนังสือคำสลาม
เออหัวเสีย
ร้านเจ้าบัญชามีบ่
เอออันนี้ของลูกชายแล้วมันนี่นะ
อืม
อันนั้นของลูกสาว สามแม่เหมือนกัน
สามแม่อยู่นำกัน
เพราะว่า ต้มปากต้มดังพี่น้อง
อ่าดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดู
ภาพนี้ก็ถ่าย
ดู
อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นวิธีของทาง ทั่วประเทศก็จบลงที่นี่พี่น้อง
ไป
กราบสวัสดี
นอนแบบอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ดู ดูกินนะ
เด็กๆน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ดู
สามคน
ดูแค่แค่ที่เกียนแน่ อันที่กูจะแค่มา
โอ้ยแมงวันก็ตอมปากตอมคอพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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  อยู่ที่นอนเต็มไม่นาน มันมาถึงอยู่ ความมืดอยู่ อยู่ที่ก็ข้าว
<laughs>
เอา ดูเที่ยดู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 
นอนพี่น้องเอ้ย กำลัง เอ๊ะเอ๊ะ
ดูที่นะ
น่ะ <laughs>
ที่เป็นที่หนังนี่
บ้าน
แนวกินหมอนี่
อืม
กินนมก็บ่กินข้าวละ กัดตัวนี้
กินแต่นมบ่พ่อใหญ่
เขาก็กินอยู่เป็นเหมือนเขาก่อนกินเนี่ยลูกกินกินยังที่ทางหายตีว่ามัน
โดย เออ
นี่เมื่อย
อือฮึ
ถามฉันก็ยุ่งทุบถามฉันยุ่งทุบอยู่
<chuckles>
น้ำก็กินข้าวก็กิน กินนมเนี่ยมันก็ได้แล้วมีนะ
เออ
เดี๋ยวมันนี่ เขากับเมื่อยเนาะจะเสียไง
แม่นแหล้ว
เมื่อยแล้วก็คอยให้หายแล้ว
โดย
แล้วมันก็ไปหา ไปไปไหน อืม บ้านเมื่อยหลายคนน้ำอย่างหายไปหาที่ห้างไร ที่เรียกอะ
ต้นเพิ่นนั่นแหละ
ว่ามันหืนเนาะเมื่อยเด้จ้ะเพื่อเขาก็อยู่ดีไม่แห้งเขาก็เมื่อย
แม่นแล้วเฒ่าแล้ว
ที่ปลายปีเลย
โดย
เดี๋ยวมาให้เขาคือซับคือเดือนนมเป็นเพชรเป็นเพชรก็ได้เต็มเตียงเขาจะมาขายลง
โดย
สามเดือนเนี่ยเงินกับผู้นึงก็หาแสนผู้นึงก็ สองพันบาท
โดย
เดือนแสนจะสามแสนก็จ่ายเหลืออยู่มันทำว่า
แม่นแล้ว
อีเวนนี่กับปีสาหาทิพย์ หาทิพย์ข้าวครับ หาอะไร
อืม
ผู้ใดซื้อทุนกิน
แม่น พอได้ซื้อขนมเนาะ พอได้ซื้อให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ ด่าแค่ ฮะ
พอได้
เนี่ย จุดหน่อยนั่นจุดหน่อยเหรอ
ไปเป็นแม่ใหญ่ทวดเพิ่น
นี่นี่เนี่ยเรื่องอะไรนะ
มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง บ่าวโมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย